สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ช่วงนี้ไม่ค่อยมีดราม่าดีแล้วครับมีดราม่า ดีแล้วดีแล้วเพราะว่าถ้าเกิดมีดราม่าขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมทำงานนะแล้วก็ วิเคราะห์ในเรื่องของดราม่าเนี่ยมันจะค่อนข้างเครียดนิดนึงนะครับเพราะว่าเราใช้พลังงานข้างใน เวลาการวิเคราะห์คนการ ดูข้อความ แต่ละคนหรือใครที่มาคอมเมนต์ในทางที่เสียหายให้กับศิลปินเนี่ย บางทีเราแกะข้อความตรงที่คอมเมนต์ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ได้นะครับ ว่าคนที่เขามาคอมเมนต์เนี่ยเป็นคนลักษณะแบบไหนนะจริงๆแอดว่าแอดเข้าใจตรงนี้นะแต่เราก็ต้อง มีความ balance ให้กับชีวิตของเราบ้างนะครับ ตามใจคนอื่นตามใจได้แต่อย่าลืมที่จะตามใจตัวเองบ้าง นะมีความสุขกับคนอื่นอ่าอันนี้ก็คือเห็นด้วย มันจะได้เป็นการแลกเปลี่ยนในเรื่องของ วัฒนธรรมแลกเปลี่ยนความสุขในเรื่องของการ มี relationship ที่ดีนะครับต่อคนอื่น ส่วนความรักความผูกพันสำหรับแฟนคลับ แล้วก็ อ่า เอส พี เนี่ยก็ยังคงเป็นความรักที่มีให้กันแบบจริงใจ แล้วก็ให้กันมาโดยตลอดนะครับอ่ะ ยินดีกับคู่รักทุกคนในวงการหมอลำแล้วกันนะครับอย่าง บอยศิริชัยกับแอนอรดีเนี่ยก็เปิดร้านอาหารแล้วนะฮะก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันเพราะว่าราดหน้าน่ากินมากนะครับแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ ก็พวกกาแฟกาแฟใช่ไหมครับของเครื่องดื่มของกิน มีก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า <laughs> เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวไม่แน่ใจนะฮะน่าจะเป็นของที่เกี่ยวกับพวกแบบอาอาหารไทยแล้วก็อาหาร อา อาหารอะไรนะเหนียวที่มันเหนียวเหนียวข้นๆน่ะ เขาเรียกอาหารอะไรอิตาเลียนหรือเปล่าเออนะครับอาหารอิตาเลียนพิซซ่งพิซซ่าสปาเกตตี้นะครับต่างๆใดๆที่ เขาจะ บริการให้กับพวกเรานะใครไปก็ไม่มีสองมาตรฐานแน่นอนทุกอย่างคือเท่าเทียมกันอ่ะยินดีไปกับคู่หนึ่งนะครับแอนอรดีกับบอยนะอ่าก็คือแบบโอ้เห็นคลิปแล้วแบบว่าน่ารักเนาะเอออ้อนกันไปอ้อนกันมานะบอยเขาก็รักแอนคนเดียวแหละนะครับแอนก็อย่าไปคิดเยอะนะคนสวยไม่ธรรมดาเนาะเดี๋ยวนี้เขาสวยแล้วนะ เขาผอมสวยเดี๋ยวนี้นะครับก็อ่ะปล่อยให้เขาได้ ใช้ชีวิตเป็นคู่ผัวเมียที่รักกันไปนานๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคู่แพรวซัน คู่แพรวซันเนี่ยบางคนถามแอดมาเหมือนกันว่า ทำไมแอดดิวไม่เห็นพูดเรื่องของธุรกิจแพรวซันเลยนะครับ เอ่อจะบอกยังไงดีอ่ะจะบอกว่าคนเรานะครับไม่ต้องมีธุรกิจมากมายมหาศาลแล้วไปตัดสินว่า คนที่มีธุรกิจเยอะมากมายเนี่ยคือคนรวย จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันเหมือนกับว่า บางคนทำธุรกิจเดียวแล้วปังก็มีแล้วรายได้เข้ามาแบบตลอดก็มีคือไม่ซับซ้อนอะไรเยอะนะฮะเหมือนตัวอย่างเพิ่งเพิ่งจบไปใน Netflix กันนะครับอย่างเรื่องอ่าภาพยนตร์ อ่าเรื่องอะไรนะที่สงครามส่งด่วนอะสงครามส่งด่วนไอ้เสือครับที่เล่นน่ะนะครับมีธุรกิจเดียวแล้วก็ไปรอดเลยต้องรอดูยอดต่างๆก่อนแล้วก็ดูเรื่องของอ่า เม็ดเงินด้วยว่าจะเข้ามาเยอะขนาดไหน ซึ่งจะสามารถเปิดเป็นสาขาหรือเปิดเป็นอะไรที่เป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่แยกออกมาได้นะครับอ่าอันเนี้ยมันอยู่ที่ผู้บริหารอยู่ที่ความชอบด้วยเพราะคนที่มันจะเปิดอะไรที่มันใหญ่ๆที่มันจะอ่า powerful ทุกๆอย่างเนี่ยมันต้องใช้กำลังแรงใจแล้วก็ระดมทีมงานเข้ามาช่วยคิดนะครับเพราะสมัยเนี้ยมันมีทั้งคนยิงแอดมีทั้งคนแบบการตลาดที่เก่งจริงๆนะครับอ่าเรื่องของบ้านฟ้าการใช้การโปรโมทสื่อและ marketing การตลาดนะถ้าถามว่าแพรวซันเนี่ยเขามีธุรกิจเยอะหรือเปล่าทำไมแอดไม่เห็นพูดถึงเลยธุรกิจก็คือธุรกิจครับธุรกิจมันคืองานของเราเนี่ยแหละแต่มันเป็นรายได้เสริม นะหรือบางคนทำเป็นรายได้หลักก็มีอย่างแพรวซันเนี่ยรายได้หลักของเขาเนี่ย เขาคือนักร้องแพรวเนี่ยเป็นนักร้องหมอลำที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับไม่มีใครไม่รู้จักเธอเธอเกิดมาด้วยเสียงของเธอที่เพราะทำให้คนอื่นชอบในน้ำเสียงเอื้อนของเธอนะครับเสียงเธอสังเกตไหมครับท่านผู้ชม เสียงเธอเนี่ยจะเป็นเสียงที่ไม่เหมือนใครนะเป็นเสียงที่แปลกมากแล้วการตลาดเนี่ยชอบเพราะว่าเวลาร้องเพลงเศร้าเสียงกระเส่าเสียงแบบเนี้ยมันทำให้คนอินแล้วก็ร้องไห้ได้ นี่คือเสียงแพรวๆนะครับเสียงเขาจะมีเอกลักษณ์มี signature ของเขาส่วนน้องซันเนี่ยจะเป็นเสียงออกทุ้มๆหน่อยนะครับ หลายคนบอกว่าน้องเสียงแหบแหบกับไม่แหบมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะเพราะว่าบางคนเสียงแหบแล้วร้องเพลงแย่ก็มีแต่น้องซันแหบแต่มันร้องดีไง คือปัญหาคือมันร้องดีอ่ะ เอาอะไรไปติมันนะถามหน่อย นะครับ มันร้องดี ไม่มีอะไรต้องไปตินะครับเพราะว่าเขาร้องคู่กับแพรวๆเนี่ยมันสมกันมากๆนะครับเนี่ยคือเรื่องของงานเพลงนะครับแล้วเพลงเนี่ยมันจะดังมันจะปังเนี่ยมันก็อยู่ที่คนแชร์คนฟังแล้วก็เพลงมันจะทำงานไปไปตาม next step ของมันนะครับเพลงมันดังเดี๋ยวมันก็จะ worldwide นะครับช่องดงช่องแดงก็จะช่วยกันดันก็จะผลักดันกันไปเพราะว่ามันได้กระแสได้คำนิยมได้การแชร์ได้เยอะครับนะ ถ้าเพลงมันดังมันก็ปังอะแต่เพลงมีแนวโน้มว่าจะปังครับมีแนวโน้มว่าจะดังขึ้น มีคนอยากให้แพรวพราวร้องเพลงนะครับแพรวพราวเนี่ยร้องเพลงกับซันต่อไปเรื่อยๆเป็นร้องคู่อ่ะมันจะทำให้วงการเพลงต่างๆเนี่ยเขาจะได้แบบอ่ะ ตีตาจำหน้าคนร้องได้อ่ะคู่พระนางคู่นี้มาอีกแล้วอะไรเงี้ยมันจะเป็น signature ที่ดีมากๆสำหรับการทำเพลงอ่ะกดหน้าขอเพลงมันๆจั๊วๆซะหน่อยนะเดี๋ยวก็ต้องจัดอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะว่าเพลงช้าปล่อยไปแล้วเพลงเร็วก็ต้องมาเออนะครับมาวิเคราะห์เรื่องธุรกิจ เดี๋ยวจะหาว่าไอ้ดิวพูดไปเยอะเนาะไม่คุยเรื่องธุรกิจเลย ธุรกิจของแพรวๆเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวเกี่ยวกับการดื่มการกินนะก็อะไรอะพราวคอฟฟี่กาแฟซึ่งหาซื้อได้ครับนะหรือสั่งกับแอดมินได้ หรือจะเข้าไปที่เพจหลักศูนย์รวมสินค้าแพรวพราว เอส เอ็น พี เพจหลัก ภาษาไทยนะครับศูนย์รวมสินค้าแพรวพราว เอส เอ็น พี เอส พี เพจหลัก อืมนะ บางคนก็รู้แล้วคือของเนี่ย อาจจะมีไม่เยอะเพราะว่า มันทำแค่เสริมๆไงเข้าใจไหมคือ ร้องเพลงเป็นหลักนะครับออกนอกสถานที่ก็เหนื่อยแล้วคุมคนก็เหนื่อยแล้วอ่ะเงินกำไรที่ได้มาลงทุน ลงทุนกับสินค้าแต่ละชิ้นซึ่งจะต้องต่อยอดให้มันได้เข้ามามากกว่าทีนี้ลงตัวเดียวไม่พอลงกาแฟไปแล้วเฮ้ยที่คนชอบกินกาแฟไงปกติชอบดื่มกาแฟใช่ไหมฮะตอนเช้าดื่มกาแฟแล้ว มีความรู้สึกว่าเอออยากผอมอยากหุ่นดีจังอ่ะกาแฟตอบโจทย์เพราะกาแฟสมัยนี้ก็ทำออกมาเป็นแบบว่าช่วยดีท็อกช่วยล้างพิษใช่ไหมฮะแล้วก็ช่วยทำให้รูปร่างเราสมส่วนเป็น แอล เอส ผอผอมหุ่นดีไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับอ่าก็จะมีทั้งกาแฟแพรวคอฟฟี่นะครับพราวคอฟฟี่หรือแพรวนะปลาวคอฟฟี่ แล้วก็มีแบบเอ่ออะไรอีกอะ เยอะกล่องชมพูอะ จะเป็นดีท็อกหรือเปล่า มีครีมนะครับกันดงกันแดดนะ ครีมทาก่อนนอนนาริตะมีโอ้เยอะนะครับลิปแมทจริงๆมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น ตามสถานะความเป็นอยู่นะ มันจะไม่ลดลงเพราะว่าสินค้าของเธออะเอาพูดตรงๆเลยนะ ขายโคตรดีอะ ไอ้ดิวบอกเลยนะครับพี่สาวแอดซื้ออ่าลิป สีชมพู นะครับนางซื้อมาแล้วนางจัดมาแล้ว แต่ไม่แน่ใจอย่างเดียวคือปลาทอด ปลาร้าทอดอะยังมีอยู่ไหม ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับว่าปลาร้าทอดมีอยู่ไหม จะสั่ง เออนะครับเพราะว่า สินค้าก็ดีจริงๆเราก็ต้องยอมรับว่าแฟนคลับของแพรวพราวแฟนคลับของซันวงศธรเยอะ การทำเพลงเนี่ยเพื่อออกมาในที่สาธารณชนเนี่ยมันก็เป็นจุดดึงดูดถ้าเพลงยิ่งแบบเพราะมากๆแล้วโดนใจคนในยุคนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของการอกหักการเลิกลาหรือการไปอยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะกันแล้วออกมาจากพื้นที่ของเขาแล้วตัวเองต้องทำยังไงเปลี่ยนตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆน่าน่าน่าทำ เอ็ม วี ที่เป็นเรื่องราวเป็นเรื่องราวของอ่าการละครก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็น เอ็ม วี เหมือนกับเพลงของ ป้างนครินทร์น่ะ คุณเคยฟังไหม เพลงอ่าตัวดำๆอะไรอ่ะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินอะไรเงี้ยใครอ่าอะไรสักอย่างเลยแหละเขาทำเป็นซีรีส์เลยนะแล้วก็มีเพลงเข้ามา เนี่ยน่าสนใจน่าทำมากๆนะครับ แต่โอ้อย่างที่บอกแหละงานเขาเยอะ <laughs> งานเยอะมาก แล้วช่องเจ็ดหายไปไหนล่ะ <laughs> ช่องเจ็ดก็ยังอยู่เห็นไหมเนี่ยแล้วมีหลายคนไปบอกเขาว่าไม่มีงานงานน้อย ไปหาว่าเขานะครับคือคุณไปถ่ายตอนที่คนน้อยไงคุณต้องถ่ายเวลาคนที่แบบเข้ามาดูตอนที่เขาอยู่บนสแตนอะเข้ามาดูเยอะๆคนเยอะๆเนี่ยคนเนี่ยเขาไม่ได้รอเจอศิลปินคนอื่นนะ ไม่ใช่ศิลปินคนอื่นไม่ดีนะครับแต่วงแพรวพราวแสงทองเนี่ย เขาก็ชอบหลายตัวละครเหมือนกันที่เขาไปเล่นแต่บางคนเขาตั้งใจที่จะมาเพื่อดูแพรวพราวอ่ะสมมุติว่าผมถามคุณเนี่ยคุณจะไปไหนอ๋อไปดูคอนเสิร์ตแพรวพราว ไปดู แพรวพราวแสงทองอ่ะคุณไปไหนไปดู เอส พี ไปดูไหนดูแพรวซันเห็นไหมคนส่วนใหญ่จะตอบแบบนี้เพราะว่านี่คือ signature ของวงแสงทอง แพรวซันซันแพรวเนี่ยเขาจะไปดูกันนะครับพอช่วงแพรวพราวซันออกมาเนี่ยคนจะเต็มเวทีเลยเต็มเยอะมากๆนะก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะว่าบางคนเขามาไกลนะครับบางคนไอ้แพรวพราวไม่ออกมาเลยเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนแล้วสมัยนี้นะครับคือมันจะมีการเก็บค่าบัตรแล้วก็มีสังกะสีล้อมรอบนะซึ่ง บางคนต้องรีบเข้าไปดูเพราะว่า พูดยังไงดีอ่ะมันเบียดอ่ะคือผมเคยไปแล้วครั้งหนึ่งนะคือมันเบียดอ่ะไอ้ข้างหลังมันเบียดเข้ามาแล้วมันหายใจแทบไม่ออกอ่ะ นะครับแต่ตัวจริงโอ้โคตรสวยเลยนะตัวจริงโคตรสวย โคตรหล่อนะดูดี เอาเป็นว่าคือดูดีอ่ะขาวทั้งคู่เลย นะครับอ่ะก็พูดถึงเรื่องสินค้าแล้วไม่ว่าจะเป็นสินค้าชนิดใดหรือจะออกมาในรูปแบบใหม่ทำอะไรต่างๆออกมาเยอะๆนะครับก็ขอให้อ่าประสบความสำเร็จละกันเพราะว่าทุกวันนี้ ก็รวยไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปเก็บไปที่ไหนแล้วเนาะก็เอามาแบ่งปันคนอื่นเอามาช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ เอามาทำธุรกิจนะครับ แล้วคนที่บอกว่าแพรวๆไม่เคยช่วยอะไรเลยคนอื่นเนี่ยอันนี้คืออย่าไปเชื่อ คนเรามันมีหลายมิติในการใช้ชีวิต จะให้ช่วยแบบเอาหน้าตลอดช่วยแบบแล้วเอากล้องมาถ่ายตลอดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่า แพรวๆเขาไม่ได้เป็น ขายออนไลน์มืออาชีพนะครับที่จะต้องสร้างคอนเทนต์สร้าง อะไรให้มันแบบเป็นความน่าเชื่อถือเขาเป็นศิลปินหมอลำแต่เขาแค่ทำธุรกิจในการที่จะหาเงินให้กำไรไปทำเงินของของมันเพิ่มไปอีกก็แค่นั้นเพราะอะไรครับภาระก็มีใช่ไหมเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องนั้นอีกหลายเรื่องแล้วก็ให้เงินลูกน้องอีกมันต้องบริหารเยอะนะครับ นะครับ อย่าไปมองเขาว่าเขาปึกเขาโง่เขาโอ้ มันมีเยอะไอ้ข้อความแบบเนี้ยไปว่าเขาเนี่ยคุณมาเป็นเขาหรือเปล่าอ่ะคุณมาเป็นตัวของเขาหรือเปล่าคุณไปตัดสินคนอื่นแบบนี้มันไม่ถูกต้องเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับเขาเหนื่อยขนาดไหนกว่าที่จะทำทุกอย่างสำเร็จสินค้ามีอย.หรือเปล่าผ่านการตรวจสอบทุกอย่างครบหมดครับ เขาทำมาเพื่อให้ทุกคนได้กินของที่มีคุณภาพได้ดูอะไรที่มันมีคุณภาพได้ดูอะไรที่มันมีความสุข การเป็นศิลปินเนี่ยมันไม่ต้องขายอะไรเลย มันขายแค่จิตวิญญาณจรรยาบรรณแล้วก็ความซื่อสัตย์ของศิลปินนะครับอันนี้เคลียร์แล้วเนาะเรื่องเกี่ยวกับ สินค้าซึ่งแอดิวคิดว่ามันน่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่อีกไหมหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ